อะไรอย่างโอ้ยเรามาเจอลำไยแล้วพี่น้องลำไยไหใหญ่ครับผมลำไยไหหงีโอ้ไหใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ลำไยไหทองคำนะครับลำไยบ้านไหลทามครับผมอันนี้หลานจีนะโอ้ยเจ้ากับปั่นลูกปั่นหลานกินให้เขานะ
มันบ่กิน
หมอกินแล้วเจ้ากินแต่ผู้เดียว
เล่นน้ำเจ้านะหัดบ่ให้ยังกินเจ้าแต้มมัน
<laughs> ทีมงานบ้านไหลหามครับทีมงานบ้านไหลหามครับบ้านไหลหามครับบ้านไหลหามครับบ้านไหลหามค่ะ <laughs> อันนี้ทีมงานนาบอนพี่น้องพ่อกำนันประคองและคุณแม่แจงครับผม <laughs> แซ่บบ่ครับแม่แซ่บบ่แซ่บค่ะแซ่บค่ะ <laughs> คุณแม่กำนันคนสวยครับผม <laughs> อ้าวไก่สิเบิดแล้วเว้ยเฮ้ย
เบิดแล้วนี้เล็มแล้วนี้
ว่าสิมานั่งกินน้ำจากตอนเนี่ยวะนะ
เล็มแล้วเหลือแต่
โอ้ยตายฮะเบิดแล
อาหารอ้ร่อยอาหารอร่อย
ว เหลือแต่กระดาษทิชชู่บัดนี้ <laughs> นึ่งปลาจากน้อยก็สิเหลือแต่วิญญาณเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอร่อยค่ะอร่อยค่ะ มาตัวนี้ต่อครับทีมงานผู้นำนาอานโอ้มีแต่ท่านสจท่านผู้ใหญ่นิวท่านสท ทวินครับผม <laughs> โอ้ ไปตัวไหนอีกครับไปตัวไหนอีกตัวนี้ผ่านมาให้เนาะตัวนี้นะ ตัวนี้แนวกินคือเรียอะไรใช่ปะ โอ้เนาะ
โอ้ยแซ่บแซ่บครับแซ่บ
ผัก บ่กินเนอะ บ่กินเนอะผักนะ
ยังค่ะบ่ทันได้กินเฮียกินตอนก่อน
กินแต่ตอนไว้ผักบ่กินไว้ตัวนี้นะ
ของแซ่บค่ะนี่นะของแซ่บ
กินอาหารทะเลเนาะ
ค่ะ
ไก่กะเหลี่ยปลากะเหลี่ยอาหารทะเลเบิดเลย เติมน้ำครับเติมน้ำเติมน้ำ ทีมผู้ใหญ่บ้านก้างปลาครับ ผู้ใหญ่สีไพบ้านก้างปลา <laughs> ปลายกเอายกเอาให้ละจอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโจ๊กเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะโอ้ยเทใส่จอกแน่เว้ยว่าแล้วสิเมายักษ์แล้วเว้ยว้า
หมูบ่กินน้ำจ้ะหมูกินเหล้า
หมูบ่กินน้ำ
จ้า
หูเปล่าผู้เดียวเลย
หมูเดียวเลยจ้า
เหี่ยวออกสิบ่มีแต่ฟองบื้อ
ตามมันจ้า
ตามมัน
มักมันจ้า
มักมันจ้ามักไผ่มักมันจ้าเอาเต็มที่รถวันนี้เบียร์สดเบียร์สดฟรีพี่น้อง มาอีกหนึ่งรอบครับมาอีกหนึ่งรอบ โอ้มารอบนี้เหลียดแต่ก้างไปเฮ้ย <laughs> ขายดีขายดี
ก่อนไล่ๆแล้วบ่มา
แต่บ้านกุดงงนี่กินเก่งเนาะ <laughs>
มา
บ้านกุดงงครับบ้านกุดงง อันนี้บ้านนาบอนครับบ้านนาบอน นาบอนบ่ครับหมู่7นาบอนครับหมู่7นาบอน หมู่7นาบอน โอ้บ่กินตีไก่นี่บ่กินตีบ่กินที่ฮ้อแม่บ้าน <laughs> เป็นตาฮอแท้วะเนาะคนบ่กินนะ
พอทุ่งเด้อ
<laughs> พอทุ่งเด้ วนไปวนมา วนมาหาผู้ใหญ่บ้านท่าข้ามอีกแล้ว ผู้ใหญ่ท่าข้ามนี่ชื่อผู้ใหญ่หยังก็ครับผม ผู้ใหญ่หยังก็ผู้ใหญ่ท่าข้าม
ผู้ใหญ่ชาติครับ
ผู้ใหญ่ชาติ
ผู้ใหญ่สมชาติ
ผู้ใหญ่ชาติ ชาติดีเนาะ
ดีอยู่ อย่าว่าเป็นชาติ ชาติ อย่าว่าชาติ
ชาติดีเนาะ ชาติดีเนาะ
อย่าว่า
ชาติดีนะ บ่เป็นชาติเดียวอื่น
ชาติเดียว ชาติเดียว
อ้าว ผู้สาวอ่ะพี่น้อง ตัวนี้ผู้สาวผู้งามเก่งนะ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้มีแต่สาวๆ ค่ะ อ้าว คือบ่นั่งนำคุณพี่นิวแล้วนี่นะ
อุ้ย อยู่คนละโต๊ะก็รู้จัก
อยู่คนละโต๊ะกันค่ะ อยู่คนละโต๊ะกันจ้ะ
อยากมาอยู่กับคน
นางฟ้าค่ะ
นี่ทีมงานนางฟ้าค่ะ ทีมงานคนโสดจ้ะ อร่อยไหมครับท่านว่าที่ สท. สท. อ้อย <laughs> เพิ่นสิไปกาให้เจ้า <laughs> ข้ามเขตไปกาได้บ่
เป็นใจบัตร ทำท่าเว้าไหล
เอา เฮาบ่มีสิทธิ์ เฮาก็เว้าไปแล้ว เอา บ่เอาเพชรพินคำมาเด็ดติคำมื้อนี้นะ
ย้านเพิ่นอาย
ย้านเพิ่นอายติ
เขาเราบอกอีกเด้ เนาะ จะถ่ายรูปไหล
เนาะ ห่อให้ซะ นึ่งไก่นะ ห่อให้ซะ เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับผม โอ้ หลายโต๊ะ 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 มีแต่โต๊ะเป็นตาแซ่บ โต๊ะเป็นตาแซ่บพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ยาวแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ